ก็สวัสดีครับนี่เราก็กลับจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วนะ <laughs> ตอนนี้ก็ถึงชุมพรนะเดี๋ยวเราจะไปกาแฟริมเขา นะ ที่เขามีรถดริฟต์ได้นะ เดี๋ยว ไปพูดคุย ระหว่างทางกลับนะว่ามีเรื่องอะไรให้พูดคุยกันบ้าง
ไม่มี
แล้วก็เจอเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ <laughs> นี่พูดครับนะ คนตีนนะถ้าเกิดนะมึงนะ
แจ็คเก็ต
นะครับก็คือเขาได้ผ่านการใช้ ขับไม่ใช่ใช้สิขับ Fortuner Legender มาแล้วนะเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ว่า กับ 1.9 Ultimate อีกทีหนึ่งนะว่าเป็นยังไง นะ เป็นไงบ้างโชเฟอร์
สัมภาษณ์กี่รอบเลย
Legender 2.4 นะครับ150 แรงม้าแรงบิด 400 นิวตันเมตรนะกับ โอ้ 1.9 Ultimate นะ350 นิวตันเมตรนะ150 แรงม้าเท่ากันเอ้าเป็นไงบ้างความรู้สึกในการขับขี่ พวงมาลัยเอ่ยอัตราเร่งแล้วก็อัตราการบริโภคน้ำมันเอ้า พวงมาลัยก่อนเป็นไง การขับขี่ควบคุม
อืมคล้าย
เนี่ยมันเหมือนกับไอ้โชเฟอร์สาวเลยครับมันจับหาเหวอะไรไม่ได้เลยมันจับความรู้สึกส้นตีนอะไรไม่ได้
ๆไม่ชอบจับอ่ะ
<laughs> เอาประหยัดน้ำมันก่อนก็ได้
อันนี้ประหยัดกว่า
การบริโภคน้ำมันอะไรพวกนี้นะหน้าปัด Legender ที่เคยขับเนี่ยมันเป็นยังไงสักกี่กิโลเมตรต่อลิตรพอจะบอกได้ไหม
ไม่ได้ดู
ไม่ดูแต่รู้สึกว่ากิน
กิน
นะมึงอย่าไปแทรกเขาทางถนนลื่น
มันกินแรงมันลด
มันลดแบบทันตาเห็นเลยใช่ไหม
ใช่ อันนี้มันอาจจะลด
ลดทีละนิดทีละนิด
ไม่ทันตา ไอ้นู้นมันลดแบบ วู้
แม้ว่าเราเหยียบความเร็วนิ่งๆก็ตามใช่ไหม
yes
yes no okay อะไรของมึงเนี่ย
อะไรต่อ
และอัตราเร่งอัตราเร่ง
ตาเล่งโน้ม
ความแรงนะความแรงอะไร
มันปื๊ดปื๊ด
ความติดเท้าอะไรพวกนี้นะ
มันปื๊ดปื๊ด
ไอ้นู่นมันจะติดเท้ากว่าใช่ไหม
ใช่แต่ไม่รู้นะเขาจูนกล่องมาด้วยนะของ
แม้ว่าเป็นเครื่อง จูนกล่องมาด้วยนะ ก็แสดงว่าที่เขาไปจูนกล่องมาเนี่ย ไม่สามารถทำให้ประหยัดน้ำมันได้ใช่ไหม
ใช่
ไม่เกี่ยวนะ
หรือเขาไม่ ก็ไม่
หรือว่าเขาเปิดรอบเยอะเกิน
ใช่
นี่ก็คือจากผู้ที่ได้ลองขับ Fortuner 2.8 เอ้ย 2.4 Legender มาแล้วนะครับแล้วช่วงล่างล่ะเป็นไงช่วงล่างความรู้สึกของช่วงล่าง
ช่วงล่างอ๋อ ช่วงล่างอันนี้มันจะ
ของเขาเป็นไงบ้าง
แข็งๆนิดนึง
จะตึงกว่าคันนี้เหรอ
อันนี้มันใส่โช้คแล้ว
คันนี้ถ้าไม่ใส่จะนุ่มมันจะย้วยๆนะ
ใช่ อันนู้นมันจะแข็งๆมั้ง
แต่ ไอ้นู้แข็งไอ้นี่ตึง ไอ้นี่ฟิตใช่ไหม
ใช่
ถ้าเหมือนเด็กๆเนี่ยก็อายุประมาณเท่าไหร่ได้ ฮะ
บรรลุนิติภาวะแล้วก็ได้
<laughs> ก็หรือเบอร์นะมึง
หาเรื่องติดรางไอ้นี่
ก็คือไอ้นี่จะออกกระชับใช่ไหมควบคุมอะไร
อืม
การควบคุมการ control ในอันไหนมันง่ายกว่าคุมรถง่ายกว่าท้ายสะบัดน้อยกว่ายากกว่ายังไง
นี่ก็ควบคุมง่ายกว่า
ลอง ฮะ
ควบคุมง่ายกว่า
คันนี้ควบคุมง่ายกว่า
ใช่เพราะเราเปลี่ยนโช้คไปแล้ว
โช้คก็มีส่วนใช่ไหม
ใช่
ไอ้นู้นจะท้ายจะออกด้วยไง
อืมแต่มันไม่รู้ผมก็จำความรู้สึกไม่ได้แต่ผมไม่ได้ขี่นานแล้ว
ท้ายจะปัดเล็กๆไหม นะแต่เอาเป็นว่าก็ไอ้นี้ถ้าเปลี่ยนโช้คดีขึ้น
อืม
นะ monotube นะแต่ว่าไอ้เจ้า2.4 Legender เนี่ยก็มีสปริงที่พิเศษนะ ในเกรดที่เป็น Legender เนี่ยก็โช้คอัพเอยสปริงเอยเนี่ย
รถมั้ง
จะค่อนข้างที่จะแข็งๆตึงๆ firm ๆนะแต่ถ้าไปเทียบกับโช้ค Profender monotube เนี่ยผมมองว่า ก็ยังสู้ไม่ได้นะยังสู้ไม่ได้ใช่ไหมโชเฟอร์
อืม
ไอ้นู่นมันจะแข็งแบบกระด้างหรือเปล่า
ใช่
อันนี้มันก็ยังมีความนุ่มนวลอยู่บ้าง
อืมมันนิ่มอยู่นะ
นะ นี่นิ่มอ่ะ
อืม
กลัวแข็ง
ไม่รู้
<laughs> กลัวค่อนข้างที่จะตึงนะฮะมึงว่านิ่มเลยนะ
ตึงอยู่เลย
ก็คือโชเฟอร์เนี่ยมันขับไอ้เจ้า LDA ซิ่งนะมันก็จะ
รู้สึกความแข็ง
มันจะแข็งกว่านะถ้าคนขับ4ประตูของ
รู้สึกความ
Isuzu มาเนี่ย จะรู้สึกได้เลยว่ามันจะตึง ไปทางค่อนข้างที่จะแข็ง
อืม
นะแต่พอมาขับ MU-X เนี่ย มันก็จะนิ่มนวลลงนิดนึง
อืม
นะ
ก็จะนิ่มนิ่ม soft ลงไปเยอะ
ก็คือมันเป็นได้สปริงอะนะสปริงมันค่อนข้างน้ำหนักตัวรถมันค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะ2
ใช่
ตัน กว่านะรู้สึกว่าคันนี้2 ตันกว่า นะก็มีผลเหมือนกันนะ นี่ก็คือพูดคุยกันเปรียบเทียบจากผู้ที่ได้ลองขับมาบ้างแล้วนะครับ
เนี่ย
นะ แต่ว่าแน่นอนแหละ Fortuner นะมันคันเร่งมันค่อนข้างที่จะไวนะ มัน 2.4 ก็จริงนะแต่ว่าคันเร่งที่เขาเซตมาเนี่ยมันไวผมมองว่ารถเดิมๆก็ไวอ่ะ
แต่มันเป็นเบรกมืออยู่เบรกมือ
แบบก้านนะมึงอย่าไปบูลลี่เขานะนี่เขาเดี๋ยวแฟนคลับเขาด่า <laughs> เบรกมือยังเป็นแบบก้านดึงอยู่นะ ในโซเชียลเขาก็ถล่มเหมือนกันนะว่าตัวใหม่นะที่
ไม่แน่ใจว่าที่เปิดน้ำมันมันเป็นแบบยังเป็นแบบดึง
แบบดึงยังเป็นแบบดึงอยู่รู้สึกว่าเหมือนเดิมอ่ะ
เราอะ จำไม่ได้แล้ว
มันต้องรอ All New อย่างเดียวนะ All New เนี่ยมาช่วงรู้สึกว่า 2024 เนี่ยก็จะออกตัวใหม่มาอีกนะครับแต่ว่า 2023 ก็ออกมาแล้ว เพิ่มราคาประมาณ 10,000 20,000 เนี่ยแต่ละรุ่นนะ เขาปรับปรุงมาแล้วคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการเพิ่มราคานะเพิ่มออปชั่นเล็กๆน้อยๆเนี่ยโชเฟอร์คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ Fortuner ครับ
มึงใส่ไปให้เต็มไปเลยมันจะดีกว่า
ลอง
ที่เราเพิ่มจุกจิก
มันเพิ่มทีละนิดนะแต่ว่าหน้าตาเหมือนเดิมนะที่ข่าวที่เขา เปิดตัวมานะตัวท็อปจะ 2 ล้านแล้วคิดเห็นไงโชเฟอร์
option แพงไปเลยแพงไปแล้วก็ option ต้องจัดให้แน่นไปเลย
นะแต่ว่าเบรกมือเนี่ยเสียดายนะ Fortuner ไม่ยอมทำเป็นไฟฟ้า
ใช่
นะเพราะเพื่อนร่วมค่ายไอ้เพื่อนเขาเรียกว่าไม่ใช่ร่วมค่ายสิ เขาเรียกว่า รถประเภทเนี่ยนะอย่างแต่ Fortuner ที่เป็นก้านดึงอยู่นะไม่ว่าจะเป็นนิสสันมิตซูบิชิปาเจโร่อะไรพวกนี้นะก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าหมดแล้ว นะเอเวอเรสต์ก็เป็นไฟฟ้าหมดแล้วเหมือนกันนะครับคิดยังไงเกี่ยวกับข้อนี้โชเฟอร์
ข้อเสียของมันก็คือมันชอบยืดยืดแบบยืดอะไรเขาเรียกอะไรเบรกมันชอบยืดยาวเกินยืดยานยานอะ
เบรกมันยานใช่ไหม นี่สายช่างนะสายช่าง
ดึงเวลาดึงมันจะยาน มันคล้ายๆกันเลยกับไอตัว
แต่ถ้าเบรก กระบะ
ที่กระบะ
ก็คือระดับมึง
มันจะเหมือนกันหมดเลย
เอาเป็นว่านี่กูคุยกับมึงเล่นๆกันแล้วกันนะมึงคิดเห็นยังไงกับรถราคาเกือบ2 ล้านเนี่ยได้แบบมือแบบดึงเอามึงคิด
เดี๋ยวก็โดนด่า
<laughs> เดี๋ยวกูโดนด่าวะ
ไม่กลัวไม่ เดี๋ยวก็ไปดราม่าอีก
มึงคิดยังไง นะ แม่งไอ้แค่นี้ล้านไม่ถึง1.5
เราสิ่ง
ล้าน ได้เบรกมือแบบไฟฟ้าไอ้นู่น2 ล้านยังแบบดึงอยู่มึงคิดเห็นยังไงเอาแบบมุมมองชาวบ้านเลยเกษตรกรชาวบ้านๆเนี่ย
รูปทรง รูปทรงก็ได้แล้วทรงสวยดีพอ
ภายนอกเนี่ยสวยจริงนะ Fortuner นะ
พอไปอะไรข้างในอ้าวมันเป็นเบรกมือ ดู มันเกะกะนะ
มันเสียพื้นที่นะรถแบบนี้ก็ผมก็เข้าใจนะ
เกะกะไปแล้ว
ไม่ใช่เท่าแต่ผมนะที่มองเรื่องเบรกมือเนี่ย เพราะว่าที่ผมไปดูช่วงที่เขาเปิดตัว 2023 นะวันที่ 2 สิงหาที่ดูข้อมูลตามเว็บไซต์อะไรพวกนี้เนี่ย แล้วก็ <laughs> ถล่มกันยับนะเรื่องเบรกมือเนี่ยมันไม่ยอมใส่มานะเพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกัน ภายในผมถือว่ามันยังสวยอยู่นะแต่ถ้าได้เบรกมือไฟฟ้ามันก็ดี นะแต่ถามว่ามันถึงขั้นคอขาดบาดตายไหมก็ไม่นะแต่ว่า มึง2 ล้านมึง2 ล้าน แล้วนี่ ล้านกว่าบาท <laughs> คิดเห็นยังไงนะเราคอมเมนต์กันได้นะไม่ต้องด่ากันเยอะไม่ต้องด่ากันแรงนะ <laughs> แม่งเดี๋ยวว่ากูเชียร์อีซูซุอีกก็ไม่ได้เชียร์นะแต่ว่าเรามองถึงความ
เชียร์มึงโกหก
คุ้มค่านะถ้าอีซูซุให้กูก็เชียร์
มึงเชียร์ มึงก็เชียร์นั่นแหละ
<laughs> ถ้าคันไหนให้กูก็เชียร์นะแต่เราพูดหลักความเป็นจริง
แต่ว่ามึงเชียร์แล้วแหละ
น่าเหมือนเรามีตังค์สักเกือบ2 ล้านวะเนี่ย
อย่าโจมตี
แม่งไอ้นี่1.6 ล้านเองตัวท็อปนะได้ four wheel ได้อะไรนะเบรกมือไฟฟ้าครบ นะแต่ตัวนู้ท็อปของ GR นะแม่ง 1,900,000เกือบอีกนิดเดียวอ่ะ2
อย่าโจมตี
ล้านแล้ว นะถ้าใครอยากสุดเนี่ยต้องไป GR เท่านั้นนะ Legender ไม่สุดแล้วตอนนี้นะแม่งเกือบ1,900,000กว่า980,000นะโอ้โห
ตีเข้า 200,000ไปเลย
1,900,000อีกไม่กี่หมื่นอ่ะเป็นล้านเป็น2 ล้านนะ แม่งไม่มีอะไรพูดแล้วแก้ง่วงนะโชเฟอร์มันขี้ง่วงนี่ฝนตกด้วยนะนี่เรามาจากประจวบนะไป วัดอะไรแล้ววัดอะไรแล้วในวัว <laughs> ลืมแล้ว วัดอะไรแล้ววะ <laughs> ลืมแล้ว นะได้ถวายสังฆทานวันแม่นะวันแม่ก็พาแม่เที่ยวพาในหัวเที่ยวนั่นนี่
วัดอะไร
วัดอ่าวน้อย
วัดอ่าวน้อยนะครับแล้วก็ไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ นะเด็กๆมันดูสัตว์น้ำอะไรกัน
พาไปเด็กไปดูปลา
ดูปลาเนาะคันนี้สายเที่ยวจริงแม่เช่าแป๊บเดียวเนี่ยจะ 30,000 โลแล้วนะ รถไม่ถึง เกือบจะครึ่งปีนะโอ้โหมันขับได้ขับดีจริงๆ นั้นผมบอกได้คำเดียวไม่ได้อวย MU-X นะถ้ามันประหยัดได้เท่า4ประตู 4 ประตู Highlander Z ของเรานะโอ้โหมันขับโคตรมันนะ ก็คือระดับความประหยัดน้ำมันเนี่ยผมมองว่ากระบะ4ประตูยังประหยัดกว่าค่อนข้างที่จะ ในระดับหนึ่งเลยแหละ
น้ำหนักมันเท่ากันเหรอ
น้ำหนักมันเยอะกว่าไงไอ้รถนี้พวกนี้มันเยอะกว่า
อ่า
1.9 นะมันเป็นเกียร์ออโต้ด้วยแหละเกียร์ออโต้มันก็กิน
อ่า
นะน้ำหนักตัวก็กิน นะแต่ว่าที่เราใช้ Highlander Z เกียร์ธรรมดาเนี่ย ไอ้เหี้ยนะประหยัดน้ำมันชิบหายจริงๆนะมัน13ได้นะขับยาวๆไปอีสานเนี่ย13 14 โลลิตรคุณคิดดูถังหนึ่งวิ่งได้ประมาณ 1,000 กว่าโลอะนะ120 104นะถังเดียว 1,000 โลคุณคิดดูแล้วเติมน้ำมันน้อยกว่าเจ้า MU-X อีกนะ MU-X เนี่ยเติมถ้าเหมือนกับ1ถัง 1ถัง MU-X กับ1ถัง Highlander Z เนี่ย แม่งวิ่งได้เกือบเท่าๆกันนะแต่ว่าไอ้ MU-X เนี่ยต้องเติมเยอะกว่านะเพราะว่าถังมันใหญ่80 ลิตรไอ้นู่น76 ลิตรนะสเปคนะตามสเปคนะแต่จริงๆแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขายังไงแต่ถ้าตามแคตตาล็อกตามสเปคเนี่ยเขาบอกมาแบบนั้นนะเติมน้ำมันแบบน้อยกว่าแต่วิ่งระยะทางได้ เผลอๆมากกว่าอีกนะถ้าขับเกียร์ธรรมดาสุดยอดอยู่แล้วนะประหยัดนะแต่ก็แลกมากับความที่ไม่สะดวกสบาย นะ เอาไงต่อโชเฟอร์
อะไร บอกเลยถามมาดิ
จบยัง Fortuner <laughs> ไม่จบ
ถาม
มันก็น่าใช้นะ Fortuner เนี่ยผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ มันเสียไม่กี่อย่างนะถ้าไปเทียบกับปัจจุบันเนี่ย ถ้าเทียบกับถ้าอยากจะออกรถPPV นะหรือว่ารถประเภทเนี้ยนะเราจะถามโชเฟอร์ดีกว่านะถามเล่นๆแล้วกูไม่มีอะไรถามแล้ว นะระหว่างเนี่ยเหมือนว่ามึงมีตังค์สัก2 ล้านนะตัวท็อปนะ เนี่ย
ไม่กูทำบ้านมันว่า
GR เนี่ยเหมือน Fortuner GR อะไรพวกนี้นะแล้วก็มีตัวท็อปนะ Ford Everest นะ Ford Everest ก็สวยนะโชเฟอร์สาวชอบอย่างแรงกล้าเลยถ้ามีตังค์จะซื้อขับเล่นสักคันนะ
ไม่กูไม่ซื้อ
Everest สวยนะ มีซันรูฟซันอะไรด้วยนะแต่ว่านั่นแหละเครื่องยนต์เกียร์กลไกอะไรของมันเนี่ยไม่รู้มันจะขนาดไหนนะ Ford เนี่ย
อืม
ตอนนี้ถ้ามีตังค์ไว้กินข้าวก่อนนะ
เหนื่อยแล้ว
นะ
ไม่มีลงข้าวอะ
ไม่มีนี่ว่าเล็กๆไปอีกดู เส้นนี้หาข้าวบอบแล้วในหัวเราเหนื่อย
เหนื่อย
หิวนะเหนื่อยภาษาใต้เนี่ยเหนื่อยก็คือหิว <laughs> นี่ตอนนี้เราอยู่หลังสวนแล้วใช่ไหมนายหัว
ไอ เตี้ยวมันจะมีโลตัสนั่น
ช่วงนี้เทศกาลทุเรียน fever นะ
ฟรีเวอร์อะไรไม่ฟรี คิดราคาเลย
ไม่ฟรีนะซื้อ ราคาลงนะทุเรียนรู้สึกว่าเส้นทางการขนส่งผลไม้เนี่ยมีปัญหา นั่นราคาหน้าสวนเนี่ยก็ลงใช่ไหมโชเฟอร์นะ
อ่า
พ่อตามาตัดเรียนที่ขนอมนะพ่อตาอยู่ที่ไหนนะบอกเข้าไป
นาสารนะ
ฝากได้นะฝากได้เกี่ยวกับตัดทุเรียนอะไรพวกนี้นะ
แต่ไม่ไปไกล
สนใจติดต่อเลยเนี่ย
อยู่แถวนี้
โซนภาคใต้นี่มาเลยนะครับโอ้เฮียนั่นยังใหม่นุ่มขายทำไมวะ
จะซื้อเหรอ ขายดาวไงขายดาว
Ford Ranger นะโอ้โหมันรถอีกหนึ่งคันความใฝ่ฝันของเราเลยนะซื้อขับเล่นสักคันถ้าบารมีวาสนาถึง นะเราเนี่ยมันชอบเหมือนกันนะ Ford รถขับดี นะแต่ว่าซ่อมก็เหนื่อยหน่อยนะครับ นะ แต่ว่ายอดขายล่าสุดนะรู้สึกว่า Fortuner ก็นำอีกแล้วนะเบรกมือไฟฟ้าเอ้ยเบรกมือแบบดึงแล้วไงนะรถขายอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะไม่กลัว <laughs>
อ่า จะไปกลัว
ไม่กลัวอยู่แล้วนะ
กูทำยังไงกูก็ขายได้อันดับหนึ่ง
ขายได้นะ อะไรอ่ะน้าอ้วนนี่ก็คือน้าอ้วนตื่นแล้วนะครับ
ลุงเป็น
พาน้าอ้วน ตื่นแล้วนะครับก็คือนะผมถ้าคุณไม่ได้ว่านะแต่ถ้าอยากได้เบรกมือไฟฟ้าจริงๆเนี่ยก็ต้องทำใจนะ แต่ว่า Fortuner เนี่ยมันมีดีของมันนะทนทานแรงนะตัวใหม่เนี่ย224แรงม้าแรงกว่าเดิมอีกนะแรงชิบหายนะ แรงบิด550นิวตันเมตรนะตัวใหม่โยเวอร์โอ้โหแรงสุดยอดของความแรงแล้วก็คือ Fortuner มันจะแรงไปไหนวะ
จะแรงไป
มันอัพความแรงนะตัว GR เนี่ยโอ้โหแรงจริง
แรงไปก็รถติดเหมือน
เอง 5 โลปตท
เราถอยข้างหน้า5โลนะโชเฟอร์นะ ก็แล้วแต่ชอบแหละใครชอบรถแรงก็ต้อง Fortuner ภายนอกสวยก็ Fortuner นะครับผมบอกตรงว่า MU-X ภายนอกยังตึงอยู่ ยังตุงอยู่เหมือนกันนะ
ยังอวบๆอยู่
ยัง
ยังไม่เพียว
ไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะแต่ว่าใช้งานภายในเนี่ยก็กว้างขวาง
ดูนั่นไม่ต้องเรียวไปในนู่นบ้าง น้ำ
นะโหโถงกว้างสบาย
ไม่รู้มีทุ่นะกัน
โอเคนะคลิปนี้มานี่ละกันคร่าวๆนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ
นั่นลำทั่ว
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็จะกินข้าวแล้ว แล้วก็สวัสดีครับผม
ไม่ได้ยาก